หลังจากที่น้องลิซ่าแบล็คพิงค์นะคะโพสต์คลิปนะคะลงในช่อง lili film ของเธอค่ะ ต้องบอกว่าหลายคนนะคะ รวมถึงตัวแอดด้วยนะคะ ก็ยังไม่สามารถนะคะ move on จากคลิปวิดีโอคลิปนี้ไปได้เลยค่ะ แล้วก็อัปเดตล่าสุดนะคะ ตอนนี้ค่ะยอดดูนะก็ปาไป 8 ล้านกว่าแล้วนะ8ล้าน7แล้วนะคะ ก็นะก็ยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ เนื่องจากตอนนี้นะใครหลายคนค่ะ ก็อย่างที่บอกค่ะมันยัง move on ไปไหนไม่ได้นะคะ ก็ดูวนกันไปนะคะ แต่คลิปนี้ค่ะแอดจะพามาส่องนะคะคอมเมนต์ของชาวเกาหลีค่ะที่มีความคิดเห็นนะคะ เกี่ยวกับคลิปนี้ของน้องลิซ่าดีไหมอ่ะเรามาฟังกันเลยแล้วกันค่ะว่าคนเกาหลีนะคะพูดถึงน้องลิซ่าว่ายังไงบ้างนะคะ บางคนค่ะก็บอกว่า ฉันนะดูแล้วนะคะเลือดกำเดาเนี่ยพุ่งออกมาทั้งสองข้างเลยค่ะ แล้วก็แทบจะเป็นลมเลยนะ แบบว่าเต้นเก่งนะคะ แถมยังเซ็กซี่อีกต่างหากนะคะ ทั้งหุ่นแล้วก็สัดส่วนค่ะ ก็สุดยอดมากๆเลยนะ บรรยายต่อไปไม่ได้แล้วค่ะ ดูคลิปครั้งที่แล้วนะคะ ก็โดน ตกนะคะ คราวนี้ก็โดนตกอีกนะคะ แบบว่าตายไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าอีกคนนึงค่ะก็บอกว่าเวลาดูลิซ่าเต้นนะคะ เหมือนมีเวทมนต์ค่ะ ช่วยให้ข้างในของฉันนะคะ รู้สึกสดชื่นเพิ่มขึ้นค่ะ แล้วก็บางคนนะคะก็บอกว่าแหมปื้อๆดูเต้นได้คล่องแคล่วนะ จริงๆเลยนะลิซ่าแขนขาเธอก็ยาวนะคะ แล้วก็บางคนก็บอกว่าโอ้ my god โอ้โหโคตรดึงดูดเลย อะไรอย่างงี้นะลายเต้นนั้นก็ชัดเจนนะคะ แล้วก็แบบมันดีอ่ะมันเข้ากันบรรยายไม่ถูกค่ะ บรรยากาศนั้นได้มากเลยนะคะ เพราะแขนขาของเธอนั้นยาวค่ะ ลายการเต้นก็เลยดูสุดยอดไปด้วยนะคะ ซึ่งก็มีคนนะคะมาตอบกลับนะคะคอมเมนต์นี้ด้วยนะคะ บอกว่าลายการเต้นนั้นสุดๆไปเลยค่ะ Main Dance Class นะคะไม่ไปไหนอย่างแน่นอนค่ะ ลายการเต้นสวยนะคะ แถมหน้าก็ยังสวยอีกด้วยค่ะ เก่งอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็อีกคนนึงนะคะก็บอกว่าลิซ่านะคะขาของเธอค่ะเรียวยาวมากๆนะ แถมเก่งตั้งหลายอย่างค่ะแหมเธอนั้นอยากจะลองเป็นลิซ่าดูสักวันหนึ่งนะ ถ้าเป็นไปได้แบบนั้นก็คงจะดีค่ะ แค่วันเดียวก็พอนะ อยากจะลองใช้ชีวิตนะคะ เป็นแบบลิซ่าบ้าง เธอนะคะเก่งโดนใจจริงๆค่ะ ส่วนอีกคนนึงนะคะก็บอกว่าคลิปที่ลิซ่าอัพลงมานะ เป็นคลิปที่เจ๋งที่สุดค่ะในบรรดาคลิปเต้นเลยนะลิซ่าเองเนี่ยก็ดูแบบ dark dark นะ ผมดำแบบนี้คือมันอันตรายค่ะ คืออันตรายต่อใจเขานะ แบบว่าบ้าไปแล้วอะไรอย่างนี้นะคะ ให้เด็กๆของเรานะคะ มาในแบบเซ็กซี่แบบนี้นะคะ โอ้โหนะมันก็นะมีอาการนะคะ เลือดกำเดาพุ่งกันได้ค่ะ ก็ยิ่งมองสัดส่วนของลิซ่านะคะ ยิ่งดูเกินจริงค่ะ คือทั้งสีหน้าทั้งลายการเต้นคือตัวแม่ไปเลยนะ ยอดวิวเนี่ยคงปังมากๆค่ะ แน่นอนค่ะ ยอดวิวปังจริงๆเลยนะ 2 วันนะคะ8ล้าน7แล้วเนาะอ่ะแล้วคุณล่ะคะ move on จากคลิปนี้ของน้องลิซ่าไปได้แล้วหรือยังนะคะ อันนี้ค่ะแอดก็เอามาแปลให้ฟังนะคะ คนเกาหลีก็ยัง move ไปไหนไม่ได้นะคะ แล้วคุณล่ะคะ <laughs> เป็นยังไงกันบ้างนะคะ ก็พูดคุยกันได้นะเนาะก็เป็นอีกคนหนึ่งค่ะยัง move on ไปไหนไม่ได้นะคะ ก็เลยนะเอามาพูดคุยเอามาเล่าสู่กันฟังอีกทีหนึ่งนะ เดี๋ยวดูก่อนนะว่ามีตรงไหนที่มาแปลได้อีกนะเดี๋ยวจะเอามาเล่าให้ฟังอีกแล้วกันเนาะก็ก่อนจบคลิปอีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า